สวัสดีครับ ปลาขาวน้อยกำลังขึ้น มาเบิ่งน้องๆตกปลาขาวน้อย ริมฝั่งแม่น้ำโขง
จ้ะ
ชิดปลาขาว โอ้น้ำขึ้นได้นอนอยู่เนาะ ใช่เหยื่อหยังเนาะ
ไม่เมา
แมงเม่าเนาะ นี่กระติกนี่บ่ปลา
ค่ะ
โอ้เบิ่งได้เด้อครับเด้อ
จ้ะ
โอ้โอ้แมงเม่าโอ้ยผมเก็บไว้หลายหลาย โอ้ บ่แม่นน้อยๆหลายเติบเครื่องกระติกพุ่นน่ะ โอ้
รอบแรกรอบแรกของเสียดีเลย น่าเห็นบอกของเสีย
โอ้ยหลุด
รู้ตัวหนาของเสีย
อืม
โอ้ยเสียยังไงขนาดว่าบ่ได้ไปตั้นนะ
นี่ของร้านเพิ่นมานี่ คือเจ้าบาทสามสิบบาท
มาอืม
ครับ เจ้าหมาเจ็ดสิบบาท
อ่า บ่ได้เลยว่าบ่กันว่าหั่น
รุดเบิดสองตัว
<laughs> บ่เกินมาบอก
เออต้นด่าก็ได้ใจไอ้ต้นแล้วขวางไอ้ของเสียเลย
<laughs> บ่เกินว่ามันได้มันได้มันได้อยู่
โอ้
เออขยันแม่นอยู่สองตัวไอ้รุดต่อหนาแห้งต่อหนาเลยนี่แห้งรุด
มันน่ามาเจออยู่เอิกอีก
เออ เออ
ตึงโอ้ บ่ตึงบ่แต่งเลยตัวสุดท้ายก็ได้ ปิดฤดูกาล
เดี๋ยวมาด่าข่อยได้ใจได้ไอ้ต้น
อืม
มันอยากใหม่อยู่หรือเก็บแล้ว
เก็บเลย เก็บโลดข่อยก็ยังสิเก็บ พวกว่าอีโตที่ซื้อได้ขอยเลยอีโตนำ
มันมาตัวเดียวให้มันซื้อ
หมดตัวเดียวไป
ของเสียสาบแสงในใจเดี๋ยวนี้
โอ้ยอายบ่กล้าสาบแช่งน้องหรอก
<laughs> มันไหนเท่าเลยนี่โอ้ยของเฮาซั่นบัด
พี่
โอ้ ไว้ไว้ของ
นี่
นั่นได้อีกแล้วคุณได้อีกแล้ว
โอ้ได้เสยบ่กัน
อย่าปากเดี๋ยวของเสียสาบแสงอีก
<laughs>
อ้าย
มันจะขายขนาดนี่ได้ตัวใหญ่เลย
อ่ะอีกกันสั
มันเก็บเบ็ดนะ
อ่ะอีกกัน
เออกูตัวสุดท้ายยังสิลุก
โบเบิดแม่งเมาบอกว่าโบโบเบิดง่ายดอกเหลือหาหกเจ็ดแปดสิบตัวอยู่
โอ้ยหวน
โอ้ย
แน่ไปกินอยู่ว่ากิน ว่าไงดอกขนาด
โอ้ติดซื้อ
โอ้ได้อีกเฉย
อืมได้อีกแล้ว มาแข่งคำแห้งได้บ่จักเนาะ
แมนอยู่ค่ะคันคันคึมคึมแห้งได้ดี
บ่
ค่ะคันฝนตกลิ้นแหละคึมคึมนะ
จนเมิดนี่ก็บ่ทนฝนอยู่แล้วคันซ้ำสิไปเรื่อยๆ
อ๋อ อืม
โล เอามันก็บ่บอกกับกู
เขาเสีย
อืม
สาบแช่ง
<coughs> ให้กูไปตัวมาให้ยังกูจะว่า
ทำไม
เออ
กู
อยู่ไส ฮัลโหล อยู่ไส บ่โอ้บ่แล้วง่ายบ่โอเคโอเคสถานะไว้แถวนี้
โอ้ยังบ่ได้อยู่ ว่าไงดอกบ่ได้
โอ้ยโบกากับมิเตอร์ได้พุ่นละสองโล
โอ้คุย
มิเตอร์กับโบกาพุ่นละสองโลนั่งข้างกันอยู่นี่ฮะ
ได้ ได้แย่ได้ปลาเห่าเว้ย <laughs>
ปานเหลียว
ปลาเห่าเว้ยเหนียวเห่าตัว
เออ มองที่เอิงโศก อันบัดโพนี่
ขอโทษ
ปากท่อนี่ เอา เอาเอาเปิดวิดีโอมึงเอา โบกาโบกา
ปลาของตัวได้นอนจะไรอย่างนี้ลำเดียวเดียว
เอาส่งยกไปเนี่ย
อยู่
เปิดลงแม่
โอ้ย
เห็นบ่
เนียนลายอีหลีตัวนี้
เออเอา
หนักได้นี่
ปะโต สองโลกว่าคือว่าสามโล
ใครที่ครับสองคนซ้ำกันเนาะ
โอ
หาขอ้งไผของมันมาน้ำกัน
เออ
โอ้ย
บ่ได้แล้วตัวสุดท้ายกูบ่ได้เมื่อได้ตัวแม่
มันนางคนละหมอมันเลยต้องเอาผะแยงคนละอัน ไก่ชีวิตละเฮ้ยเหลืออยู่สี่หาตัวเมื่อของแท้ป่ะนี่
โอ้ยเฮาบ่ได้ตัวสุดท้ายเทื่อนเฮาบ่ได้เมื่อ
เดี๋ยวมาห้องคุยแต่ กูจะให้ดอก
โอ้ ยได้ตัว
<laughs>
สุดท้ายลูกโลด
ไอ้เปียก ขึ้นทุน เนี่ยเนี่ยมันไม่ขึ้นทุนหรอกขึ้นมัน
คือบ่ได้
โอ้ยนึกว่าหาโมงเช้าค่ะ
มาหาโมงเช้าครับ
โอ
กับบัดขึ้นบัดลงอยู่นี่ช่วงมัน
้ โอ้
เช้าผมมาแต่เช้าก็ได้อยู่สามสี่ขีด
คึมๆปลามันกินดี
เออ
รอบบ่ายนี้ค่ะมันบ่ค่อยได้โดนๆได้เทื่อ
บ่
แต่เช้าๆน่ะกินเอากินเอา
ช่วงเช้าได้บ่โอ้
มันจะหลายแต่ รอบหาโมงเช้าพุ่นมันได้
สักพุ่นละหก
มันคึม
โอ
โมงตีห้าครึ่งหกโมงมาได้โลด
้ อืม
เขาเป็นตัวใหญ่ครับ
ก็ลูกมานั่นบ่แพ้ตอนเช้านี่
บ่มาผู้เดียวเมียจังนำมา
มานำ ไอ้ตามาก่อนเราไปจังนำมาน้ำฝนมาซื้อกับข้าว
เขามาซื้อแนวกิน
มาหลอบค่ะหลอบใบกินบ่ค่อยเข้าโดนๆได้เทื่อ
แดด ยามแลงมันอ่อนแน่มันจะเข้ามาแล้วเดี๋ยว
แต่ว่าตอนเช้ากินดีบ่
ครับ
แม่นค่ะ
โอ้สิไล่มาตอนเช้าครับ
เขามีตัวใหญ่นะ
ตีห้าตีห้าครึ่งมาโลด
โอ้เช้าปานนั้น
แม่นค่ะแจ้งหั่นล่ะ
โอ้
ยามคือมันแจ้งอยู่ดิ
แจ้งแบบบ่มีแดดหั่นล่ะ
โอ้
มันครึ้มเดี๋ยวจะบอกคันฝนตกมื้อแลงนี่มาแต่เช้าแฮงกินดี
โอ้
มันเงียบมันหนีเขามากินอาหาร
ผมพาครับมาครับเจ๊เงี้ยมาเจ๊เงี้ยมันพาตก มาหัวโมเซลกันซื้อ
อืมอืม
บ่มีหยังเฮ็ดได้มาซื่อๆ
ตัวเป็ดเป็นก็มีเนาะดินตอนนั้นเนี่ย ก้อยคือว่าแหละ
ก้อยก็แซ่บ
ตัวหัวมันครับ
แม่นล่ะ
หัวมันก็เอาต้ม
อืม
โอ้ไปเท่าเข่งขนาดบัดนี้
มันขาดบ่
เดี๋ยวมันสั่นหลาย มันค่อยสั่น
เสร็จ
กอละ
ไอ้ต้น
กอละ
อืม
อือฮึ
อ่ะไอ้ต้น ไอ้ต้น ไปไว้ไอ้ต้น
บ้านเขาถึง
ไอ้ต้น มาเอามาต่อหน้าเลย
อืม
ไอ้ต้น
ปลอมเบ็ดเพิ่น
ขอซื่อๆขอออกซื่อๆเอาบักเบ็ดเข้ามาซื่อๆไปปล่อยไป
ไม่ได้ต้องเขา เอาหากินด้วยกัน
เฮ้ยเช็ดยังอยู่นี่เขาเอาออกซื่อๆโอ้
อืม
อายุยังอันนั้นอยู่เนาะ
ดึงเข่งซื่อ
ไปเอาเมียนไปได้เนี่ย
ทางโค้งนี่เป็นหยังไง
พอแล้ววันนี้กลับ
ไปไปเอาเขาในเน่าเลยนะ บนเอาเว้ย
บ่มีเวียกก็พอมานั่งเล่นอยู่เด้เนาะ
ขอตัว
อุ้ย เฮียกับเครื่องหนึง
โอ้
ว่าเอ้ยเอาสิ
มันออกได้บ่
มันออกเด้มันอนาน
ตาห่างบ่
มันเอาตะไคร่อันนี้มาเว้ย
เอาตะไคร้ห่าง
โอ้
ไคร้ห่างกันเนี่ย
แต่เข้าจ้ะ
เยี่ยมเยี่ยมไม่เปียกเลยนี่ มันมี
เอิ้นปลาปลาหยังอะ
ไอ้
เหียไม่ได้
ปลาขาวอิหยัง
ปลาขาวหน่อยแหล้ว
ดันไว้
ปลาขาวน้อยบ่
ครับ
ว่าทั่วไป เป็นยังไงกัน เอาง่ายทิ้งทานไอ้เปียก ลายกลัว
บ่เจ้าไรก็ข่อยอยู่อ่ะ
นั่นนิ่งกันได้ว่าตัวไปบ่หน่อย
เพื่อจะไปกราบมันใจว่าไรเนาะ ขายเมื่อวันนี้
โอ้หลายเติบหลายเติบ
เอาออกที่ใบใหม่เอาหรือ
ออกแล้วไปไหม
ดินโด่งๆเลยพุ่น <laughs> สองคนบ่น่ะ
ของผู้อีกผู้เดียวเลยนี่
ผู้เดียว อันผู้นึงอยู่ถุงนั่นค่ะผู้ละถุง
โอ้ โอ้ คือหมานแท้ๆ
ถุงไปถุงมัน
โอ้
มานํกันยังคนละถุงนั่งคนละหม่อง
โอ้
ผมถุงเดียวเมื่อกี้นี่เมื่อกี้หัก
หมานเนาะ <laughs> คือคือนั่งอยู่ใกล้กันอยู่เนาะ โอ้ยพี่น้อง
ค่ะ จังบ่อยากพากันใส่
อืม โอ้ ขนาดเลย
นั่นก็ได้ลูกพี่
คำเลยเด้อพี่น้องกันนี่สิพากันเมื่อ
ฮะ
เอากระป๋องมา
อืม
นี่สิ
พากันเมื่อก่อนค่ำเลย
ปล่อยถิ่มน้ำ
ไปทีมเรื่องมันหน่อยหลาย
มือใหม่จังมาใหม่ โอ้เพิ่นนี่หมานอีหลีเนาะ โอ้
ช่วงคึมๆมันกินดีค่ะมันเลยได้
บ่โอ้
รอบนี้แหละมันนั่งโดนๆกินเถื่อค่ะในช่วง้คึมๆนั่นเอาลงแม่งกินเอาลงแม่งกินโลดแมงเมาลงเถื่อตัวเดียวแต่ปลาสองตัว
โอ โอ้
โอ
โอ้
้ เธอห้ามมึง
ขนาดเนาะ
โดดทิมกับฉะนั้น
<laughs> ว้ายหัวซักลงอีกซะแล้วเนาะ ผมเด้อพี่น้องเด้อ จึ๊กจึ๊ก
โอ้ยเปียกกันเลยหลายหนึ่ง้
ใส่เพิ่นนี่โอ พ่อเป็นกันนะนี่ โมเมนต์นิดหน่อยนี่เติบนึง
โอ้ย
โอ้ขนาดเลยปลาหน่อย ปลาขาวหน่อย
โอ้ยกูเสียงไปใช้ว่าของกูวะ
ติดเหยื่อ แมงเม่า โอ้ยกบน้ำตัวนี้ น้ำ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  หาทางไปก่อน
กูจับพากูขอไปหาเลย
สิได้เมื่อละ
ไอ้ตาคนมาเบิดเลยเด้อน่ะไปเรียกกดรัดทั้งที
คำเลย สิได้เมื่อแล้วพี่น้องตึกไปหาซื้อกับเขา
เฮ้ยข้าถือเลยเฮ้ยเข้าบ้านกัน
บ่อยตาใหญ่แล้วถือ
โอ้ย
ข้าถือแล้วเว้ย
บ่ได้หน่อยเลยหลาย
เดี๋ยวนี่แหละเขาด่าหัวมึงให้เขาดิเลย
อืม
อย่าดูดิ
ไม่กันหรอกเอ้า
มา ต้องคอย เขาเทใส่ถุงเดียวไม่ยังไงตา
อืม
เรือสิเมื่อสั่งน้ำหนักแข่งกันอีก
เดี๋ยว <laughs>
มีแข่งมัน
สองหมาก็มันกินสองตัวพร้อมกัน
ไป ถึงเมื่อพี่น้องตอนนี้ค่ำแล้ว
ดีเด้จ้ะ เขาอายหลายๆกว่าบุญ
มาเบิ่ง
จะมันคือข้างนี้นักว่ะ
เพิ่นไอ้ ตกเบ็ด ซีดเบ็ดปลาหน่อย
เดี๋ยวมันลูกของจัง
ของไอ้ตาหลายๆกว่า
แทงตัวมัน แทงตัวมัน
ของไอ้ตาหลายๆ
จ่าน่ากลัว
อืม พอหลังๆหลังๆข่อยนอนเด้ข่อยบ่หา
จ่าน่ากลัวหลายเติบเลย จ่าน่ากลัวประมาณสองสามขีด
โอ้
โอ้สองสามขีดบ่เป็นไรเด้อสำหรับปลาหน่อย
ห่วย หลายเติบแล้ว
สำหรับปลาหน่อยหลาย
มาสู่เที่ยวเห็นแต่ผู้ใดก็มักจองแต่ในหม่องอันนี้หม่อง
ปากท่อเลยครับมัน
หม่องเออปากท่อนี่มันเข้ากินดี
มือสอบมาโลดเลยโอ้
เมื่อคืนก็มีแมงเม่าหันบ่ได้เก็บ
เขาจะตอนเที่ยง
เออ เมื่อยคือกันนะ ขึ้นโค้งกันเมื่อยคือกัน ว้าย เออ
ไป
โอ้ยเมื่อก่อน โอ้เสียงยังไงกัน เสียง หาที่พ่อจะกลับบ้านก่อนท่านหาแนวกินกับเมื่อพี่น้อง โอ้ เมื่อ ออกกำลังกาย เลาะโค้ง เอ้ย
เอาว่ามันจะสื่อโซดหมองว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้อง กลับบ้านแล้วตอนนี้ อือ ไปใช้ไปมันแล้วตอนนี้ เอาปลามือก่อยกินก่อน